สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยถึงแม้ว่าจะดังแล้ว
สวัสดีครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับ
ยอดเพชรเอก
บูมเด็กเซียนครับ
บูมเด็กเซียน
สวัสดีครับผมยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนครับ
ใครเป็นพี่เป็นน้อง
พี่ครับ
คนตัวสูงนี่เป็นพี่นะครับ เป็นคู่แฝด
ครับ
ที่มี FC จำนวนมากเลย เนื่องจากว่า หนึ่ง ชกก็มีเงินรางวัล นะทุนการศึกษาสูงมาก แล้วก็สถิติการชกก็แทบจะไม่เคยแพ้ใคร นะครับ เป็นขวัญใจแฟนมวยตัวเล็กๆ จนถึงตัวโตๆกำลังจะมีโปรแกรมไปเดินทางไปญี่ปุ่น
ครับ
นะครับ อ่ะ ช่วยบอกหน่อยว่าการเดินทางไปญี่ปุ่นไปยังไงไปเมื่อไหร่ครับ
ก็ไปพรุ่งนี้ครับก็ ไปกับทีมงานพวกพี่ไปต่อยมวยด้วยกันครับ
ครับ แล้วน้องไปต่อยพิกัดเท่าไหร่
ต่อย 37.5 ครับ
กิโลกรัม
ครับ
กับนักมวยญี่ปุ่น
ครับ
ท้องถิ่น
ครับ
นะครับ ดูฟอร์มการชกของเขาหรือยัง
ก็ไม่ได้ดูครับเพราะ มันไม่มีใน YouTube
อ๋อ แต่เราไปเต็มที่นะ ถ้าคู่ชกเขายืนอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย บอกอะไรเขาหน่อย
ก็ จะทำหน้าที่เต็มที่นะครับก็ เราดูบนเวทีครับ
อืม
ขอถามนะครับเรื่องน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ก็น้ำหนักก็เกินอยู่นิดหน่อยครับเดี๋ยวทำเย็นนี้กับพรุ่งนี้
เดินทางพรุ่งนี้
ครับ
พรุ่งนี้ก็คือวันที่
ตอน
20 เมษา
ครับ ตอนเย็นครับ
ตอนเย็น แล้วมีโปรแกรมต่อยวันที่เท่าไหร่
23ครับ
ยี่
เมษายน
ครับ
อ่ะ เชิญชวนแฟนมวยหน่อยให้กำลังใจหน่อย
ก็ฝาก FC แฟนคลับติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็วันที่23นี้จะไม่ทำให้ FC แฟนคลับผิดหวังแน่นอนครับ
ถามนิดนึงมีเดิมพันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะมาถามคนนี้ แฝดน้อง ยอดเพชรโท โปรแกรมเดินทางเหมือนกันทุกอย่าง
ครับ
ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับเที่ยวนี้
36 กิโลครับ
โอเค น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่ครับ
ก็36นิดๆครับ
นิด
ก็ไปลดนิดหน่อย
ครับ
ๆแล้วดูคิว เทปการชกของคู่ชกหรือยัง
ก็หาดูยากครับเพราะมันไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน แต่ของเรานี่เยอะเลยนะ
ในค่ายนี่มีไปชกกี่คนครับ
ก็ที่จริงจะ4 คนครับแต่อีก2 คนก็บาดเจ็บ
อ๋อถอนเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ก็จะมีพี่ซันเดย์อีกคนนึงอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้
ใครมั่งอ่ะใครมั่ง
แต่ซันเดย์รู้สึกจะต่อยไปแล้วนี่
ครับแล้วต่อยครับต่อยแทนพี่คนหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อต่อยอีกรอบนึง
ครับ
อืม
อ๋อก็คือให้ซันเดย์รอที่ญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวเราไปหาพี่เขา
ครับ
อ๋อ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 
แล้วค่ายเราก็คือไปเพิ่มอีกสองคนใช่ไหม
ครับ
ก็คือมีเราสองคน
ครับ
แล้วใครอีก
ก็แค่นี้ครับแล้วก็
มีแค่นี้ อ๋อเพราะว่า
อืม
พี่
คนที่ถอดไปนี่มีใครมั่งใครถอดมั่ง
ก็มีขุนศึกน้อยกับ มังกรครับ
อ๋อ คุณสุน้อยเป็นไรครับเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ นิ้วฉีกครับเล่นน้ำ
อืมแล้วพี่มังกรล่ะครับ
ก็แผลแตกยังไม่หายครับ
อืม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  ต่อยวันที่23เสร็จ เดินทางกลับเมืองไทยวันไหนครับ
มาวันที่24 25
24 25แล้วทีมงานที่จะไปด้วยมีใครบ้าง
ก็มีลูกพี่แล้วก็อาจารย์เทพกรครับ
ลูกพี่คือใคร
พ่อบูมครับ
อ๋อบอสบูม นะครับอ่ะขอกำลังใจแฟนๆหน่อย
ก็ฝาก FC แฟนคลับช่วยติดตามด้วยนะครับผมจะเอาชัยชนะกลับมาได้ครับ
ครับอ่ะไปยืนใกล้ๆกันหน่อย
เอ๊ะน้องเดี๋ยวพี่ขอถามนิดนึงครับการฟิตซ้อมนี่ซ้อมมาประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณเดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆเลยแล้วมีสะดุดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรสะดุดเลยใช่ไหมร่างกายฟิตเต็มร้อยพร้อมไปสู้แน่นอนเรานี่ไปชกญี่ปุ่นกี่รอบแล้ว
ครั้งที่สอง
ครั้งแรกผลเป็นไงบ้างครับ
ชนะคู่
ชนะคู่เลย โอเคครับ
ขอบคุณครับ